สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Money Biz ครับ กับผมแจ็คสุพนานิชมนตรีครับ
ครับผมบุ๊คธนเวชสัญญานุจิตครับ
วันนี้ขยับจากพื้นที่กรุงเทพไป ภาคตะวันออกกันหน่อย
ภาคตะวันออก
ไปดูเมืองชายทะเลเมืองชายฝั่งของเราชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา
ครับผม ครับ
นะฮะคือต้องบอกว่าเรา หากินกับพื้นที่ตรงนี้ <laughs> มาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคป๋าเปรมยุคโชติช่วงชัชวาลเนาะตั้งแต่โอ้ปีเท่าไหร่อะสามหนึ่งหรืออะไรประมาณนั้นอะหรืออาจจะ
โอ้โฮ ตอนนั้น <chuckles> ตอนนั้นเกิดเลยเปล่าเนี่ย <laughs>
เออ นะก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นพื้นที่ศักยภาพที่ทำให้เศรษฐกิจไทยยุคหนึ่งเสือตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ของเอเชียของอาเซียน
อา
อ่าเราโตเร็วมากในยุคนั้น แล้วเราก็อยู่นิ่งมาช้านาน เพราะเราไม่ได้มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ๆมาหลังจากยุคนั้น ก็พูดง่ายๆคือเราก็ อาศัยมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในพื้นที่อุตสาหกรรม Eastern Seaboard ในพวกแหลมฉบังในโซนโซนนั้นเนี่ยนะฮะก็พวกโรงงานผลิตรถยนต์ใหญ่ๆ
ครับ อาครับ
พวกโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์หรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเซมิคอนดักเตอร์ก็จะตั้งโรงงานกันแถวๆนั้นก็อาจจะลามมาสมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นิดหน่อยกันพอสมควรเนาะแต่โจทย์ใหญ่ในปีนี้อย่างที่เราเคยคุยกันว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะดัน
อา
จี ดี พี ตลอดปีให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในโจทย์ที่เขาคุยกันก็คือบอกว่าต้องดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมาให้ได้มากขึ้นเนาะเขาบอกว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คาดการณ์ว่าอย่าง บี โอ ไอ เนี่ยมีเอกชนมาเจรจาขอส่งเสริมการลงทุนไว้ แปดแสน กว่าล้านเนาะแต่มันอยู่ในกรอบ
ครับ
สาม ปี ประเด็นคือจะทำยังไงให้ให้เอกชนเนี่ยตัดสินใจเข้ามาลงทุนในบ้านเราได้เร็วขึ้นเนาะ
ครับ
อย่างล่าสุดทางในที่ประชุมคณะกรรมการของ อี อี ซี เองเขาก็มีการผุดมาตรการอะไรต่างๆนานาที่ออกมาเขาบอกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดมีการออกประกาศชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะสามารถดึงเม็ดเงินมูลค่าการลงทุนที่ก็เป็นว่าเรียกเป็นว่า เอฟ ดี ไอ หรือว่าการลงทุนทางตรงเนี่ยมาได้สองเป็นเป็นแสนล้านใช่ไหมคุณบุ๊ค
ครับ ใช่ครับก็
อืม
เอฟ ดี ไอ เป็น ถ้าคนที่ไม่ได้ตามเศรษฐกิจมากก็จะงงว่า เอฟ ดี ไอ คืออะไร เอฟ ดี ไอเป็นชื่อเรียกการลงทุนแบบหนึ่งก็คือ
อืม
Foreign Direct Investment คือการลงทุนโดยตรงก็คือการเคลื่อนย้ายทุนจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งโดยเจ้าของทุนจะมีอำนาจดูแลกิจการที่มีการนำทรัพยากรแรงงานเทคโนโลยีเข้าไปมีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะว่า
อืม
ตัว เอฟ ดี ไอ เป็นสิ่งที่ภาครัฐอะให้ความสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นเงินที่ลงมาแล้วมันอยู่นานๆไม่ว่า
ครับ
เพราะว่ามันลงเสร็จแล้วมันจะมีทั้งเทคโนโลยีมีทั้งแรงงานมีงานเกิดขึ้นมี
อืม
เขาเรียกว่ามันมันเป็นตัวเลขที่ทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้าได้และมันเงินมันไม่ได้ถอนออกไปง่ายๆ
ใช่ อ่า
ครับหรือว่าอีก
ขนของจริงตั้งโรงงานจริงจ้างคนจริงผลิตสินค้าจริง
ใช่ ใช่มันมันไม่ใช่แบบตั้งวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถอนออกมันไม่ใช่ครับมันตั้งแล้วมันไปเลยมันรันไปเลยยาวๆเพราะว่ามันไม่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งที่
อ่า
อ่า ภาครัฐไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไร ไม่ ไม่ใช่ไม่ให้ความสนใจ คือเป็นภาครัฐที่เป็นตัวเลขที่ไม่อยากนับเข้ามาว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เขาเรียกว่า
อืม
เอฟ พี ไอ คือ Foreign Portfolio Investment มันก็คือการลงทุนแบบมาซื้อหุ้น
อืม อ่า
มาซื้อสินทรัพย์อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันจะโยกออกเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งมันมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
อืม
เขาเข้ามาซื้อแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็ถอนออก
อ่า ใช่ เหมือนเวลาตา ดูข่าวเศรษฐกิจ เซ็ต Index แต่ละวันที่เขารายงานเนาะ โบรกซื้อเท่าไหร่ บัญชีหลักทรัพย์เท่าไหร่ รายย่อย รายย่อยหรือเม่าเนี่ยซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ต่างชาตินะเอ่อ
อา <chuckles>
ซื้อกันไปเท่าไหร่ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการซื้อมีการขายวันร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ก็เป็นเรื่องปกติ
อาก็ตกรถกันไป ติดดอยกันไป
ก็ตกลงไป หลายคนก็น่าจะดอยอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ดอย
ครับ
ดอยค่อนข้างสูงด้วยสำหรับประเทศไทย
<chuckles>
ตัว เอฟ ดี ไอ นะ ใน ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา เขาบอกว่า โอ้โห บ้านเราเนี่ยดึงดูดเม็ดเงินตามหลังประเทศเพื่อนบ้าน
อา
เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย เนาะ ก็เขาบอกว่าก็ต้องพยายาม ก็เป็นโจทย์รัฐบาลแหละ ว่าจะทำยังไง
ใช่เพราะเพื่อนบ้านเขาไม่รอเฉยๆ เขาก็พยายามเหมือนกัน
อ่า บ้านเราทำอะไรอยู่ เล่นกีฬาสี
ไม่รู้ <chuckles> ไม่รู้ครับ <laughs> ตอบไม่ได้
<laughs> บ้านเรา บ้านเราเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่
อาจจะมีหลายปัจจัย <chuckles>
<laughs> อ่ะ แต่ว่าทีนี้ในการประชุมของคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยเมื่อ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาคุณรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยก็เป็นประธาน ก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูซิว่าจะมีมาตรการอะไรต่างๆนานาที่จะเข้ามาดึงดูดเม็ดเงิน เขาตั้งว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการประกาศใช้ไอ้ตัวเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะประกาศเนี่ยนะก็น่าจะได้เอกชนประมาณ สามสิบ ราย
ครับ
วงเงินลงทุนรวมๆเนี่ยน่าจะ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้าน
อืม
แต่ว่าจะอยู่ใน ห้า อุตสาหกรรมหลักนะฮะ ห้า อุตสาหกรรมหลักไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพเนาะเราก็บอกโอ้ยอยากให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพระบบสาธารณสุขดีเนาะแทนที่จะเป็นคนซื้อเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างเดียวซื้อยาซื้ออุปกรณ์ซื้อไอ้เตียงหมอฟงหมอฟันเอ๊ะจะทำยังไงให้ไทยสามารถผลิตได้อ่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ด้านอุตสาหกรรมการแพทย์เนาะสองก็จะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมภาคการบริการแห่งอนาคตเนี่ยสามพวกดิจิทัลและกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะพวกเซมิคอนดักเตอร์อันนี้ก็ก็คุยกันมายาวนานพอสมควร
อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ
สี่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นะฮะแล้วก็ยานยนต์อุตสาหกรรมใหม่แล้วก็กลุ่มของ บี ซี จี
อา
ตัวยานยนต์ไฟฟ้านี่ก็น่าก็ถือว่าน่าสนใจ
ครับ
อืมคือบ้านเรานี่ก็ก็อยู่กับรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยมาช้านานคือจริงๆเราเคยจัดกันไปรอบหนึ่งวันที่ผมไม่ได้มาเนาะคุณโกะมาแทนไปวันนั้น
ครับ ครับ
อ่าก็ก็คุยเรื่องของ อี วี กันไปเต็มๆก็จะได้เห็นภาพว่าเออคือพอพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเนาะคำถามคือแล้วคนคนไทยที่เราผลิตชิ้นส่วนขายให้กับ Toyota ขายให้กับ Honda ขายให้กับแบรนด์ญี่ปุ่นเออวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนตัวเองมามาทำธุรกิจผลิตชิ้นส่วนขายให้กับยานยนต์
อา ใช่
อี วี ได้หรือเปล่าการซ่อมบำรุงการ maintenance ต่าง
หรืออู่ซ่อมรถทั้งหลายในประเทศเรา
ๆอืม
อา
นะฮะ
จากเดิมซ่อมแต่รถสันดาปก็ต้องแบบ อา ยังไงล่ะ ต้องหาทางไปเรียนรู้ซ่อมรถ อี วี แล้ว
ใช่แล้วเขาบอกว่าหลังจากการเข้ามาลงทุนของพวกนี้เนี่ยจะทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย พอเขาตัดสินใจเข้ามาลงทุนปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของการก่อสร้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยธุรกิจในกลุ่มก่อสร้าง
ครับ
ก็จะได้ได้อานิสงส์กันไปเต็มๆเนาะแค่สร้างตั้งโรงงานเนี่ยก็ใช้เหล็กใช้อิฐหินปูนทรายดินนู่นนี่นั่นเนี่ยก็เยอะเนาะยังไม่นับตัวรถไฟความเร็วสูงที่มันจะต้องเชื่อมสามสนามบินตั้งแต่อุตภเปามาสุวรรณภูมิมาดอนเมืองไอ้พวกนี้ก็ทำให้ธุรกิจก่อสร้างเนี่ย
ครับ อา ครับ อันนั้นจะเสร็จปีไหนครับ? <chuckles>
เราเอาไว้ในฐานที่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เขาบอกว่าจะเริ่มจะเริ่มก่อสร้างในปีหกแปด
ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
โอเค
อ่านะฮะเอาว่าเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกัน
<chuckles> แต่ว่ามีแผนแล้ว
มีแผนแล้วอย่างน้อยมีแผนก็ยังดีนะฮะอ่าทีนี้มันจะมีสิทธิประโยชน์ที่มันจะเข้ามาสำหรับการการดึงดูดนักลงทุนเนาะก็จะมีทั้งกลุ่มที่เรียกเป็นว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีกับสิทธิประโยชน์กลุ่มที่ไม่ใช่ในเชิงภาษีในทางภาษีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดนักลงทุนเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยจะมีการเว้นภาษีนิติบุคคลนะฮะก็คือพวกบริษัทที่มาจดทะเบียนในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยก็จะมีการเว้นภาษีให้ตั้งแต่
อา
หนึ่งถึงสิบห้า ปีก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการเจรจามีการเว้นภาษีกำไรในส่วนของกำไรเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กิจการที่จะการยกเว้นภาษีไม่เกิน แปด ปี แล้วก็มีการหักเงินนำเงินลงทุนนะครับหักจากกำไรสุทธิสูงสุดภายใน สิบ ปีนะฮะมีการหักต้นทุนค่าขนส่งค่าน้ำค่าไฟ สอง เท่าตามการเจรจา มีการยกเว้นภาษีเงินปันผลจากการลงทุน แล้วก็อากรขาเข้าเครื่องจักรและวัตถุดิบ เพราะว่าหลายครั้งหลายคราวเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาเอา import พวกเครื่องจักรที่เอามาใช้ในการผลิตเนี่ยแต่ปรากฏว่าศุลกากรไทยก็บอกว่าอ้าวก็ถือว่าคุณ
อะฮะ
import เข้ามา ถือว่าเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่ามีราคาอ่า
อา ก็โดนอีก <chuckles>
ก็หักค่าก็คิดภาษีก็ไปเต็ม max อย่างเงี้ย <laughs> แล้วบอกเอาเลยฉันจะมาลงทุนทำไมอะไรเงี้ยอ่าก็ก็ถ้าเกิดเจรจาในเชิงภาษีพวกนี้ก็น่าจะช่วยช่วยคนนักลงทุนในการตัดสินใจได้ในระดับหนึ่ง
อา
ส่วนสิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษีจะมีเรื่องของกรรมสิทธิ์ถือครองที่ดินในหรือว่าห้องชุดต่างๆในเขต อี อี ซี มีการนำคนต่างด้าวที่มีความเชี่ยวชาญนะครับผู้บริหารคู่สมรสเข้ามาได้การใช้เงินต่างประเทศเข้ามาขายซื้อขายกันใน อี อี ซี หรือว่าการใช้ขอสิทธิ์การลงทุนนะครับจากกองทุนเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันนะอย่างเรื่องของการดึงคนต่างด้าวเข้ามาเนี่ยก็ก็มีประเด็นเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่ช่วงต้นปีหรือกลางเมษาหรืออะไรประมาณนี้เขาจะมี
ครับ
อี อี ซี Visa เนาะที่ที่ผ่านไปแล้วที่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดดึงดูดกลุ่มนี้มากลุ่ม
อา
Specialist กลุ่มที่มีทักษะความแรงงานที่มีความเฉพาะด้านเนาะกลุ่มผู้บริหารหรือแม้แต่ลูกหลานพ่อแม่ภรรยาสามีที่เป็นผู้อยู่ภายใต้การอุปการะก็จะสามารถ
ครับ ก็คือเอื้อให้เขาเข้ามาง่าย
เข้ามาง่ายขึ้นก็จะก็จะดึงดูดให้คนกลุ่มนี้เข้ามาในบ้านเราได้ง่ายนะแล้วรวมทั้งก็ไปดูเรื่องของรูปแบบการลงทุนนะอย่างเรื่องของการลงทุน
ครับ
พี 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 เนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าเทรนด์ในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของอุตสาหกรรมสีเขียวกลุ่ม บี ซี จี เนี่ยก็ได้รับความน่าสนใจแล้วก็ได้รับการถูกพูดถึงในวงของ อี อี ซี เยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า สองจุดหนึ่ง แสนล้านเนี่ยปรากฏว่าพอไปดูไส้ในเนี่ยมันเป็นธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ บี ซี จี ซะ หนึ่งแสนล้านแล้วก็หมายความว่าครึ่งต่อครึ่งเนี่ยเขาสนใจธุรกิจที่มีความยั่งยืน sustainability sustainable
อืม อา แนวกรีน
แนว green เนาะ บี ซี จี ก็พวก bio
ครับ
เนาะ C พวก Circular อะไรเงี้ยพวก
ครับ
Green Economy เนาะแบบว่าการใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่หรืออะไรพวกเนี้ย
อาเป็น
เออซึ่งเป็นเทรนด์ของโลก
Trend โลกชมสมัยนี้
ซึ่งจริงๆ เวลาพูดถึงการเข้ามาลงทุนในบ้านเราแม้แต่พวก Microsoft เอ ดับเบิลยู เอส อะไรที่ เอ ดับเบิลยู เอส วันก่อนที่ผมไปที่งานก็เหมือนกัน เขาพูดถึงว่าเออโอเคแหละเวลาเราจะมาตั้ง
ครับ
Cloud Center Data Center เนี่ยมันกำลังพูดถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าจำนวนมากในการหล่อเลี้ยงระบบ
อา ครับ
คำถามคือเราเอาไฟที่ไหนมาให้เขา
อา
ไฟที่เอามาให้เนี่ยเป็นพลังงานอะไร เป็นพลังงานสะอาดหรือเป็นพลังงานสกปรก
อา ถ่านหินหรือเปล่า?
หรือเป็นพลังงานที่ปล่อยคาร์บอน
อา อา
อ่านะถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเนี่ยคุณมาลงทุนที่บ้านเรา เราเซิร์ฟเขาได้ด้วยพลังงานสีเขียว green ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
อ่าเขาโอ้ว้าวดีเลยแบบนี้อ่า
ยิ่ง ม เขาก็เอาไป พี อาร์ ต่อได้ด้วย
ใช่แล้วมันมี
ก็คล้ายๆ ของ Apple ใช่ไหม ที่ศูนย์ใหญ่เขาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดใช่ไหม?
ใช่ใช่ ใช่เออซึ่งต่อไปเนี่ยเวลาโลกเขาตัดสินการซื้อขายสินค้ากัน เขาจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นหนึ่งในเรื่องที่โปรโมท
ครับ
ถ้าไม่โปรโมทเนี่ยเผลอๆมันอาจจะไปช่วยลดในเรื่องของกำแพงภาษี
อา
นะโดยเฉพาะเวลานำเข้า อี ยู หรือนำเข้าในสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ยในอนาคตพวกกำแพงภาษีในสินค้าที่
ใช่เพราะว่า
เกี่ยวข้องกับ
อี ยูเริ่มอียู
เรื่องกรีนพวกนี้
ก็เริ่มแล้ว เช่นกฎหมายตั้งแต่ที่
อืม
ที่เราโดนก็คือ อี ยู ดี อาร์ แล้ว ก็คือเรื่องของยางที่ว่า
อ่ายางพารา
จะเอายางมาเนี่ย ยางเนี่ยตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่า
อ่าปลูกในพื้นที่แบบไหน มีโฉนดหรือไปที่ลูกป่า
ใช่ ใช่ ก็ต้องมีการยืนยัน อันนี้ก็เป็นเรื่องว่ามันเป็น Trend ที่มันมาจริง ๆ แล้วก็ประเทศโลกที่
อืม
หนึ่ง เขาก็แคร์เรื่องพวกนี้
อ่าส่วนเราประเทศโลก <laughs> โลกที่กำลังพัฒนาแล้วก็กำลังพัฒนา
ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ เราก็พยายามที่จะทำตามกฎระเบียบ แล้วก็เอื้อให้เราพัฒนาประเทศต่อได้
อ่า อืมแต่เราก็พูดถึงว่าเราเราก็ให้ปัจจุบันธุรกิจใหญ่ๆของไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นเนาะอย่างกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ก็ลงมาเล่นเล่นเรื่องนี้กันแบบเต็มที่นะแต่ว่าในมุมของผู้ประกอบการทั่วไปจริงๆเขามองว่าถ้ามันลด
ใช่ครับ
cost ได้โอเคละฉันก็พร้อมที่จะเปลี่ยน
ใช่ปัญปัญหาหลักคือจะใช้เทคโนโลยีที่มันดีต่อโลกเนี่ย cost มันสูงขึ้น
แต่ถ้ามัน เออ cost มันสูงมาก แล้วมันก็จะมีเรื่องของข้อจำกัดหน่วยงานภาครัฐของไทยอีกอ่ะอย่างเราจะติดโซลาร์เซลล์ก็ยังมีประเด็นว่าเอ๊ะค่าไฟที่เราผลิตได้เราขายคืนให้การไฟฟ้าได้หรือเปล่าเลยอย่างงี้
ครับ ระบงระเบียบมันล็อกไว้อีก ทั้งที่ความจริงแล้วหน่วยงานรัฐควรจะเป็น
อ่า
เอ่อ หน่วยงานนำร่องในการติดพวก
อ่า
Solar Rooftop ด้วยซ้ำ
ใช่ที่จะเอื้อให้ให้เราหันมาใช้พลังงานสีเขียวมากขึ้นเนาะอ่ะแต่วันนี้ก็ฉายภาพให้เห็นเนาะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีการลงทุนขนาดใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ของ
ใช่ครับ
อี อี ซี เนาะและเทรนด์ของโลกที่มันจะลงทุนกันเนี่ยเขาจะลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมแบบไหนเนาะ
ครับ ครับ
เวลาเราเรียนหนังสือเราจะต้องเรียนอะไรที่จบแล้วมีงานทำเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องตอบบอกว่าจบได้แล้วพี่แจ็คโอเคฮะวันนี้หมดเวลาของ Money Biz นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า Trending Now รออยู่พักกันครู่เดียวครับ